พุ่นสิไปหยอกก็แม่นลักกี้เฉย <laughs> แย่รอรถเพิ่นรอรถเพิ่น <laughs> เพิ่นหวงแท้ๆได้ <laughs>
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
มาเจอกันอีกครั้งนะคะแม่ๆกับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel ค่ะ <laughs> โอ้ยสาธุ เฮ้ยพระอาจารย์เพิ่นให้ของดีเพิ่นเป็น FC มิง <laughs> นั่นพ่อเป้าข่อยก็ได้คือกัน เพิ่นก็ให้ข่อยคือกันของดี <laughs> ไปใส่นั่นพี่ปีแว่หยังนั่น แว่ข้างทาง ให้เพิ่นไปก่อนติ บัดนี้ทางแคบแล้วเด้อบัดนี้ แคบแล้ว
เอาขนาดว่าป่วยเนี่ยมาครับป่วยเนี่ย มันจ่องก็จ่องเลยแก้วซาเลย
<laughs> โอ้ยแซ่บอยู่พี่ปีก็ได้ ย่ำให้กินละบ่กิน ย่ำผ้ายางละกิน
ใส่ ชุดสีขาวท่าน
ให้เพิ่นออกก่อนก็ได้ตัว ให้เพิ่นออกก่อนเลย เอาหลบก่อนให้เพิ่นไปก่อนลูก ให้เพิ่นไปก่อนให้เพิ่นไปก่อน ชมมันทายได้ทีนี้ <laughs> มันทายอวบอันจ้า ข้างหลังยังเยอะนะคะแม่
เป่ายังไม่ได้เป่า
โอ้ยปีปีปีอย่าไปดำงามไม่เบิ่น ปีขวมมาหยังลูก อุ้ย จะไปล้อมหัวให้น้อง ไม่หัวน้องมันต่ำแล้ว
ถนนแคบไม่แดงแคบมากครับผมจริง แต่ที่มันกว้างครับของ
ถนนเส้นนี้ล่ะค่ะมาตัดหญ้าไปให้แม่ตายตะกี้
ที่กี่วะ
แม่นมาหาพี่เหลียว มาบักไกลเลย
แม่พิมพ์ยังอยู่ ในต้นไม้เลยไม่หมวกแม่นครับคุณหาแบบเกิดผู้ใดเกิดใคร เกิดใคร เราเอาแผงลอตเตอรี่ไปใส่คุณถามเอาแผงลอตเตอรี่ไปใส่
ฮะ
เอาแผงลอตเตอรี่
คุ้มผู้ใดล่ะ
คุ้มน้องน้ำเด้อเพื่อนคุ้มน้องน้ำเด้อพี่มาสั่น
<laughs> พ่อแม่น้องคุ้มพี่ติ
คุ้มน้องน้ำเด้อพี่ ไม่ดาวเรืองว่า
เพิ่นเบิ่งน้องเพิ่นแหย่พี่ไปแหย่พี่ไปอยู่พุ่น
ไม่ดาวเรืองมันไม่สมสวยมากเลยมันมา
พายน้ำปลาเด้อค่ะนี่เบิ่งเบิ่งน้องเพิ่นรอพี่ พี่บ่มาน้องก็บ่มา เห็นต้นยูคาน้ำแน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่ายางข้างทาง ข้างบนมันแคบเกิน เอาแวะข้างทางแล้วสองพี่น้องสิแวะไปใส่
ไปไปไปเพื่อนไปรถมอเตอร์ไซค์
ฮะ โอ้แวะกินหญ้าเด็กน้อยแวะกินหญ้าแล้ว เดี๋ยว
มาลูกมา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  ไปฟังนู่นไปฟังนู่นฟังเรียกแถวผมขึ้นกันเลย เรียกที่ขอเลย
เออ
เออมีต้นยูคา เออสวยงามตามท้องเรื่อง ใกล้ถึงยังสวัสดีแม่พิมพ์ครับใกล้ถึงยัง
อันน้องกับพ่อน้องโอ้ย เลยหยาดหยาน้ำพี่เนาะ
ยังดีนะมาถ่ายให้เป็น
ทางเขายางกลับบ้านกันเลยทาง
ใกล้แล้วครับเนี่ยใกล้แล้วครับประมาณ2 โลเลยล่ะ ใกล้แล้วมั้งนี่
น้ำขึ้นไหลๆแต่ว่าน้ำท่วมทาง แม่น้ำว่าท่วมทางไป
โอ้ยโอ้ย
หาง
หางหางหาง
นี่ทางนี้
ยังบ่ทันได้ครึ่งทางอยู่ อีกไกลเติบ โอ้ยมิ่ง หญ้ามันเหนียวก็เลยเอาขาเตะเอา มองเห็นวัดแล้วนะคะแม่แม่มองเห็นหลังคาวัดแล้วพูดหลังคาวัดแดงๆอยู่ไกลๆพุ่น <laughs> ไม่รู้ว่าแม่แม่มองเห็นบ่ อืม ใกล้ถึงวัดแล้วนะคะ แม่ลักกี้ออกนาแล้วพุ่น เข้าเขตวัดแล้วนะคะแม่ๆอันนี้หน้าประตูวัดนะคะ นี่พี่ปีเรา โอ้เต่าหมิ่งบ่เห็นพี่ ยืนรอพี่พุ่น พุ่นสิไปหยอกกับแม่ลักกี้เฉย <laughs> แย่รอรถเพิ่นรอรถเพิ่น <laughs> เพิ่นหวงแท้ๆได้ <laughs> เข้าเขตวัดแล้วนะคะ ทางก็แคบมาตลอดทางค่ะแม่ๆเอ้ย ไปกับแม่ลักกี้โอ้ชุดสีเดียวกันเลย <laughs> เข้าเขตวัดนะคะ แต่ยังไม่ถึงวัด <laughs>
ค่ะปีใหม่ก็มีที่ค่ะ
ทางก็จะแม่นแคบโอ้ มองเห็นหลังคาแดงอยู่แวบๆแต่ไกลมากนะคะแม่ๆเดินเท่าไหร่ก็ยังไม่ถึง โอ้ ขากลับอีกเด้อบัดนี้ แต่ว่าขากลับนี่คงจะบ่นานดอกค่ะ แป๊บเดียว ทางมันแคบนี่แล้ว โอ้กำลังสิเข้าวัดค่ะ โอ้ทางแคบแห้ง เป็นลูกลังอีกต่างหาก
ขอระวังรถ
เปื้อนหมด <laughs> ชุด <laughs> แม่ลักกี้เล่นขี้ตมใส่ <laughs> จกอีกแล้วจกขี้ตมอีกแล้ว <laughs> เปื้อนหมดเลยพี่ปีบ่ได้เล่นตมแต่ว่าติดขี้ตมมาชุดแม่ <laughs> แม่ลักกี้เล่นให้ติละอะ แม่ลักกี้เล่นขี้ตมใส่ให้ฮ้อน เต็มเต็ม เข้าเขตวัดแล้วพุ่น เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ วัดป่านี่ รอเอา คนลงจากหลังช้างนะคะ พูนพี่ปีเฮา กินหญ้าลอยพุ่น รอโปรยทานนะคะแม่
แม่ยุ่งไหนนี่
ถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแม่สมต้องขออนุญาต
มันมีทางขึ้น
จบไลฟ์จบคลิปนะคะแม่ๆอย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะ
ที่ตอนดักมาสิ